สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Glocal Digiradio เป็นประจำทุกวันพุธ 13:30 น.โดยประมาณถึง 14 น.นะคะ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรก็ยังคงรับหน้าที่ให้ความรู้สู่ผู้ชมแล้วก็ผู้ฟังทั้งทางออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะคะ วันนี้เราก็อยู่กับท่านเลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติค่ะ ท่านฉัตรชัยบางชวดนะคะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ คือจริงๆวันนี้สิ่งที่เป็นสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทย กับกัมพูชาเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะร้อนแรงมากๆ เราคงยังให้ความสำคัญแล้วก็ยังคงมีผู้คนที่ทำหน้าที่ในการเชื่อมโยงมิติความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ดีระหว่างกันนะคะ แต่อยากจะให้ท่านเนี่ยได้พูดถึงภาพความมั่นคงที่มันเข้ามากระทบกับประเทศไทยของเราให้คุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทางบ้านได้เข้าใจในมิตินี้ แล้วก็บทบาทของสภาความมั่นคงแห่งชาติของเราด้วยค่ะ
ครับก็ขออนุญาตเรียนท่านอาจารย์ครับกับทางพี่น้องประชาชนครับว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย ขั้นเริ่มแรกเลยเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นเรื่องความมั่นคงคือเรื่องของอธิปไตย ดินแดนของประเทศไทยที่ฝ่ายกัมพูชาก็มีการลุกล้ำอย่างที่ปรากฏข่าวสารในสื่อมวลชนทั้งหลายนั่นนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนที่กระทบเรื่องอำนาจอธิปไตยเรื่องอธิปไตยของประเทศไทยมีการลุกล้ำของเรื่องของดินแดนแล้วก็ถัดมาก็นำมาซึ่ง การสู้รบระหว่างกัน นำมาการมีการใช้ความรุนแรงสิ่งที่ผลกระทบตามมาอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของกระทบต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณชายแดนนะครับอันนี้ก็เป็นผลกระทบอีกอันหนึ่งที่มีผลทำให้พี่น้องต้องบาดเจ็บเสียชีวิตนะครับบ้านเรือนทรัพย์สินเสียหายนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ปรากฏอันนี้ก็เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้น อีกอันหนึ่งครับเป็นผลกระทบที่ต้องคำนึงเช่นกันคือเรื่องของ การสู้รบดังกล่าวเนี่ยก็ มันมีความจำเป็นต้องมีการปิดจุดผ่านแดน ปิดจุดตลอดแนวชายแดนนะครับเรื่องสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยต่อเรื่องของการค้าเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับงั้นการปิดจุดผ่านแดนเนี่ยแน่นอนครับมันก็มีผลดีในเชิงความมั่นคงในการควบคุมสถานการณ์เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการรักษาความสงบเรียบร้อยแต่ขณะเดียวกันมันก็มีผลกระทบด้านเศรษฐกิจกับคนในพื้นที่และก็คนนักลงทุนจากส่วนกลางด้วยนะครับการปิดจุดผ่านแดนการส่งสินค้าต่างๆเนี่ยก็ถูกระงับไปนะครับกัมพูชาเองก็เป็นฝ่ายระงับไม่นำเข้าสินค้าจากประเทศไทยด้วยอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นเรื่องของการส่งออกนะครับขณะเดียวกันการท่องเที่ยวที่มีอยู่เดิมเนี่ยมีคนเข้าออกเนี่ยก็มีข้อจำกัดนะครับแต่ข้อดีก็มีในเชิงของการรักษาความสงบเรื่องของการควบคุมการบุคคลที่จะเข้าไป เล่นการพนันหรือเสริมหนุนเสริมธุรกิจของ ผิดกฎหมายในพื้นที่ฝั่งกัมพูชานะครับโดยเฉพาะเรื่องของ บ่อนคาสิโนต่างๆนะครับรวมทั้งธุรกิจผิดกฎหมายพวกสแกมเมอร์ต่างๆที่จะเกี่ยวข้องการเข้าออกเนี่ยก็จะถูกควบคุมมากขึ้นอันนี้ก็เป็นผลดีครับที่ทำให้เราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ครับ
ค่ะท่านคะเมื่อสักครู่นี้นะคะท่านเลขาท่านก็ได้นำเรียนให้พวกเราทราบนะคะว่าประเทศไทยของเราแม้จะมีวิกฤตเรื่องของไทยกับกัมพูชาแต่ภายใต้วิกฤตการณ์ดังกล่าวก็มีข้อดีซ่อนอยู่ก็คือเราสามารถจัดการเศรษฐกิจที่มันสีเทาๆเนาะไม่ได้ขาวไม่ได้ดำซึ่งจริงๆแล้วเรื่องของการทำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่ในประเทศไทยของเรากับกัมพูชาเชื่อว่ายังคงมีนานาชาติหรือหลายประเทศทั่วโลกที่ ยังคงทำธุรกิจลักษณะนี้อยู่เขาเรียกว่าธุรกิจสีเทา ตรงนี้มีผลกระทบหรือเราตั้งรับอะไรกับสถานการณ์ความมั่นคงตรงนี้ไว้บ้างคะท่านคะ
ก็ในเรื่องของอาชญากรรม ในเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยครับ มันผลที่เกิดขึ้นจากอาชญากรรมเหล่านี้กระทบต่อหลายประเทศไม่ใช่จะกระทบต่อประชาชนคนไทยอย่างเดียวนะครับงั้นการที่มีสถานการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนครับมันทำให้ธุรกิจเหล่านี้หยุดชะงักไปหรือถูกชะลอไปทรัพยากรที่เข้าไปก็มีข้อจำกัดนะครับในการที่จะไปขับเคลื่อนนะครับสถิติคดีต่างๆเนี่ยก็ลดลงไปอย่างมากเมื่อเทียบกับก่อนหน้านั้นนะครับก่อนมีสถานการณ์ การขัดแย้งไทยกัมพูชาเนี่ยครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งทั้งหมดเนี่ยก็เรียนว่าประเทศต่างๆครับจากประเทศเนี่ยให้ความสนใจในพื้นที่ดังกล่าว เนื่องจากประชาชนของประเทศเหล่านั้นเองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบด้วยเขาก็ต้องการให้ประเทศไทยและก็ประเทศที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะประเทศที่มีบุคคลที่มาประกอบธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ยต้องเข้ามาร่วมแก้ปัญหาด้วยนะครับอันนี้ถ้าเรามองในเชิงธุรกิจเนี่ยก็เห็นว่ามีคนจากประชาชน จากประเทศจีนเข้ามามีส่วนสำคัญด้วยงั้นบทบาทของจีนก็ต้องมีความสำคัญในการที่จะเข้ามาแก้ปัญหาร่วมกับประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้ด้วยนะครับ มีจีนและก็อื่นๆอีกนะครับที่จะเกี่ยวข้อง ในภูมิภาคแห่งนี้ครับต้องมาร่วมมือกันแก้ปัญหาครับไม่สามารถแก้ปัญหาโดยประเทศไทยประเทศเดียวครับ
ค่ะแสดงว่าต่อไปนี้เนี่ยเรื่องของความมั่นคงในประเทศไทยจะต้องมีลักษณะของความเป็น global หรือระดับโลกมากขึ้นอยากจะถามท่านว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยความมั่นคงนานาชาติเนี่ยมันมีตัวอย่างอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะนอกจากประเทศไทยของเราแล้วอะค่ะ
ในนานาชาตินะฮะคือในเชิงความร่วมมือนะครับผมเรียนงี้ครับว่าจริงๆมันมีหลายกลไกความร่วมมือเราในเชิงความมั่นคงเองเนี่ยเรามีความร่วมมือระหว่างประเทศด้วยในการแก้ปัญหาความมั่นคงเป็นเรื่องๆไปนะครับแต่ในเรื่องระหว่างประเทศที่เป็นแบบทวิภาคีนะครับอันนี้เป็นรูปแบบที่1นะครับรูปแบบที่2เนี่ยก็เป็นการร่วมมือแบบพหุภาคีคือก็ใช้กลไกอาเซียนกลไกของบิมสเทคที่เกี่ยวพันกับประเทศทางเอเชียใต้ด้วยทางเมียนมาด้วยที่จะเข้ามา กลไกร่วมมือด้านแม่น้ำโขงนะครับในการที่จะขับเคลื่อนแก้ปัญหาที่เป็นผลกระทบความมั่นคงร่วมกันนะครับอันนี้มันก็เป็นตัวแบบอันหนึ่งที่เรียกว่าเป็นตัวแบบที่สามารถขับเคลื่อนอยู่และก็ใช้งานได้ บังเกิดผลในเรื่องที่เป็นรูปธรรมนะครับก็คิดว่าประเทศไทยคงต้องให้ความสำคัญครับและก็สานต่อกลไกเหล่านี้อย่างจริงอย่างต่อไปครับที่จะได้นำมาซึ่งการแก้ปัญหาที่เป็นปัญหาร่วมกันของประเทศต่างๆครับ
ค่ะแต่จากการรายงานสถานการณ์ข่าวเนี่ยหลายหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยมันมีความขัดแย้งของไม่ว่าจะเป็นทางทะเลทางอากาศนะคะรวมไปถึงรัสเซียยูเครนหรือเกาหลีอะไรพวกนี้ก็ยังคงมีสถานการณ์ความขัดแย้งต่างๆเหล่านี้อยู่ด้วยถูกไหมคะท่านคะ
ใช่ครับ
ค่ะทีนี้ด้านความมั่นคงของประเทศนอกจากจะมองเรื่องของความวิกฤตในเรื่องของสงครามตามแนวชายแดนแล้วมันมีภัยความมั่นคงอันหนึ่งที่เชื่ออย่างหนึ่งนะคะว่า เข้ามาถึงระดับรากหญ้ากันเลยทีเดียวโดยเฉพาะในเรื่องของข้อมูลข่าวสารหรือถ้ามองในมุมวิชาการเราจะเรียกว่า information war หรือสงครามข้อมูลข่าวสารตรงนี้ถือว่าเป็นภัยความมั่นคงที่เรากำลังตั้งรับอยู่ไหมคะท่านคะ
ก็เป็นประเด็นสำคัญเลยครับในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราถือว่าเป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่นะครับในอดีตเนี่ยด้วยเทคโนโลยีที่ยังไม่ทันสมัยเหมือนปัจจุบันในโลกออนไลน์เรื่องของโซเชียลมีเดียที่สามารถไปได้อย่างรวดเร็วนะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยก็ไปได้ช้าแต่ปัจจุบันนี้มันไปได้รวดเร็ว ทุกกลุ่มทุกพื้นที่ทุกเป้าหมายงั้นสิ่งเหล่านี้ครับถ้ามันมีข้อมูลที่บิดเบือนเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงเนี่ยเข้ามาเมื่อคนรับเข้าไปเนี่ยก็อาจจะเกิดผลกระทบด้านลบได้ในชีวิตประจำวันหรือในธุรกิจของแต่ละของกลุ่มธุรกิจหรือประชาชนโดยทั่วไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นหรือความเข้าใจที่ผิดในเรื่องสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนำมาซึ่งความขัดแย้งความหวาดระแวงกันระหว่างกลุ่มคนหรือความหวาดระแวงกันระหว่างเชื้อชาติของทั้ง ประเทศต่างๆอย่างกรณีไทยกัมพูชานี่ก็คล้ายๆกันครับมันมี fake news เกิดขึ้นมากมายพี่น้องประชาชนทั้งไทยกัมพูชาก็ดู fake news ก็นำมาซึ่งความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันเกิดความขัดแย้งระหว่างกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลอย่างยิ่งครับซึ่งก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างเป็นระบบต่อไปด้วยครับ
ใช่ค่ะอย่างที่ท่านได้เรียนให้ทุกคนทราบเมื่อสักครู่นี้ว่าสิ่งที่เราได้ภายใต้วิกฤตการณ์ชายแดนแล้วกลับจัดการปัญหาเรื่องของสีเทาของบริษัทลงทุนลักษณะที่เรียกว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็พวกสแกมเมอร์ตรงนี้เพราะฉะนั้นอันนี้คือประโยชน์อันหนึ่งของการจัดการของสภาความมั่นคงแห่งชาติในการที่ทำให้ประชาชนไม่เดือดร้อนโดยเฉพาะประเด็นที่สำคัญเลยก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเข้ามาหลอกลวงในเชิงของมิจฉาชีพเข้ามาหลอกเอาเงินประชาชนไปหลายคนเลยนะคะท่านคะช่วงที่ผ่านมาก่อนที่สภาความมั่นคงแห่งชาติจะดำเนินการจัดการแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เนี่ยก็เป็นการฆ่าตัวตายของผู้ที่เสียหายบางคนเนี่ยเสียหายเป็นหลัก10ล้าน20ล้าน30ล้านหมดเนื้อหมดตัวกันเลยทีเดียวอันนี้คือบทบาทหนึ่งของสภาความมั่นคงแห่งชาติที่น่าจะเป็นผู้ทำงานอยู่เบื้องหลังของการทำงานของเจ้าหน้าที่หลายๆฝ่ายด้วยไหมคะท่านคะ
อันนี้ก็ถูกต้องครับเป็นหน้าที่ของสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติและก็ภายใต้การใช้กลไก ที่เรียกว่าสภาความมั่นคงแห่งชาติที่มีท่านนายกเป็นประธานสภาความมั่นคงแห่งชาติตัวนี้ครับเป็นกลไกที่ทำหน้าที่ในการเสนอแนะนโยบายมาตรการด้านความมั่นคงที่สำคัญเป็นกรอบทิศทางให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับนำไปปฏิบัตินะครับถ้าตรงนี้ได้ชี้ทิศทางแล้ว มีกฎหมายรองรับอย่างชัดเจนในการชี้ทิศทางภายใต้กฎหมายพระราชบัญญัติสภาความมั่นคงนะครับหน่วยต่างๆนี้ก็รับไปดำเนินการตามกรอบที่เรากำหนดไว้นะครับเพื่อปฏิบัติให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์โดยเฉพาะการควบคุมสถานการณ์การระงับยับยั้งป้องกันสถานการณ์ภัยคุกคามต่างๆโดยเฉพาะเรื่องอาชญากรรมในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยสภาความมั่นคงได้เคยมีมติหลายครั้งครับในการที่จะออกมาตรการในการควบคุมสินค้าควบคุมวัตถุดิบต่างๆที่จะข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับในการที่จะไปหนุนเสริมอาชญากรรมเหล่านั้นให้มีความเข้มแข็งเจริญเติบโตก็ออกจากมติสภาความมั่นคงเนี่ยครับที่มอบให้หน่วยไปปฏิบัติยกตัวอย่างเช่นเรื่องของตัดอินเทอร์เน็ตตัดไฟ ระงับการส่งออกน้ำมันท่านเมียนมา ด้านกัมพูชาก็เช่นเดียวกันครับก็มีมาตรการแบบนี้เช่นเดียวกันในการควบคุมอันนี้ก็ออกจากมติสภาความมั่นคง ถามว่าทำไมต้องออกจากสภาความมั่นคงเนื่องจากว่าเรื่องเหล่านี้เกี่ยวพันกับหลายหน่วยงาน จำเป็นต้องมีกลไกกลางคือสภาความมั่นคงนะครับทำหน้าที่ในการบูรณาการงานความมั่นคงทั้งหมดนะครับมันมีทั้งมิติด้านการทหารด้านเศรษฐกิจด้านการสื่อสารเนี่ยปะปนกันในเรื่องความมั่นคงด้วยงั้นสภาความมั่นคงเนี่ยก็ต้องวิเคราะห์ในทุกประเด็นแล้วก็สรุปมาเป็นมาตรการออกมามอบให้หน่วยนำไปสู่การปฏิบัติครับเป็นเหมือนศูนย์บูรณาการงานด้านความมั่นคงด้วยครับรวมทั้งเป็น กำหนดยุทธศาสตร์แนวทางเพื่อให้หน่วยไปปฏิบัติด้วยควบคู่กันไปครับ
ค่ะแสดงว่าเราอธิบายง่ายๆให้กับประชาชนทั่วไปได้เข้าใจบทบาทหน้าที่ของสภาความมั่นคงแห่งชาติก็คือใดๆก็ตามเวลาที่เราจะดำเนินการบริหารจัดการด้านความมั่นคงของประเทศไทยจะต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายฝ่ายอาทินะคะอย่างที่ท่านพูดเมื่อสักครู่นี้ก็น่าจะมีกองทัพบกกองทัพ ต่างๆถูกไหมคะแล้วก็มีกระทรวงต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยถูกไหมคะท่านคะซึ่งไม่ใช่เป็นการที่จะฟันธงโดยใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้เพราะเราต้องรับฟังความรอบด้านจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนจะตัดสินใจแล้วก็วางกรอบนโยบายและมติต่างๆออกไป เพื่อนำไปสู่ภาคปฏิบัติให้กับหน่วยงานนั้นๆได้ปฏิบัติ อย่างเช่นที่พี่น้องประชาชนเห็นว่ากองทัพบกเนี่ยซึ่งได้ดูแลแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยแล้วก็มีทางทหารเนี่ยไปจัดการบริเวณนั้นก็คือหนึ่งในคณะกรรมการที่ทำหน้าที่ในสภาความมั่นคงแห่งชาติด้วยเช่นเดียวกัน
ครับใช่ครับก็เรียนเพิ่มเติมนี้ครับว่าในการดำเนินการเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ของสมชผู้บริหารสมชนะครับก็เป็นฝ่ายเลขานุการของสภาความมั่นคงที่มีท่านนายกเป็นประธานงั้นเจ้าหน้าที่และผู้บริหารสมชเนี่ยจะต้องทำหน้าที่ศึกษาวิเคราะห์ประเมินเสนอแนะแนวทางครับเพื่อนำเสนอต่อสภาความมั่นคงการศึกษาวิเคราะห์แนวทางที่ว่าเนี่ยก็จะพิจารณาครอบคลุมทั้งด้านเศรษฐกิจด้านสังคมจิตวิทยาด้านการเมืองด้านการป้องกันประเทศนะครับด้านเทคโนโลยี สิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาตินะครับคือดูทุกมิติครับในการที่จะสังเคราะห์ออกมาเป็นมาตรการแล้วนำเสนอต่อสภาความมั่นคงนะครับแล้วก็ประการถัดมาในขอเรียนต่อประชาชนอย่างนี้ครับว่า ความมั่นคงเนี่ยแห่งชาติเนี่ยมันคงไม่ใช่ทุกเรื่องทั้งหมดไปคงไม่ใช่เรื่องอาชญากรรมรายวันเนี่ยที่เกิดขึ้นบอกเป็นความมั่นคงนะฮะความมั่นคงเนี่ยจะมีองค์ประกอบสำคัญถือที่เรียกว่าเป็นภัยคุกคามคือ1สถานการณ์ถ้าเกิดขึ้นแล้วนะครับข้อที่1คือต้องมีลักษณะที่มีผลกระทบรุนแรง ต้องรุนแรงนะครับถ้าไม่รุนแรงก็ถือไม่เป็นประเด็นความมั่นคงประการที่1นะครับประการที่2นะครับผลกระทบเนี่ยมีลักษณะกระจายอย่างกว้างขวาง คือไม่ใช่กระทบเฉพาะหน่วยธุรกิจหรือบุคคลใดกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งกระทบในวงกว้างนะครับถ้าท่านนึกภาพไม่ออกกรณีอย่างสถานการณ์โควิดอันนี้กระทบในวงกว้างเลยก็ถือว่าเป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงนะครับถัดมาครับประเด็นความมั่นคงประเด็นที่3คือมันมีความซับซ้อนครับ ความซับซ้อนของตัวภัยคุกคามที่ว่านั้นเกี่ยวพันกับหลายหน่วยงานเกี่ยวพันกับผลกระทบหลายมิตินะครับทั้งบางทีกระทบทั้งด้านเศรษฐกิจด้วยด้านการทหารด้วยด้านสังคมจิตวิทยาด้วยกระทบกันหลายหลายส่วนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่เรื่องประเด็นความซับซ้อนอีกประเด็นคือมันมีความเชื่อมโยงครับเชื่อมโยงหลายส่วนนอกจากซับซ้อนไม่เพียงพอนะครับมันมีความเชื่อมโยงเกี่ยวพันกับหลายองค์กรหลายหน่วยงานนะครับทั้งหมดเนี่ยทั้งรุนแรงทั้งกว้างขวางทั้งซับซ้อนทั้งเชื่อมโยงเนี่ยถือว่าเป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงที่มีเป็นสถานการณ์ความมั่นคงที่เราต้องบริหารจัดการโดยสมชนะครับถ้าเป็นเรื่องอาชญากรรมทั่วไปคดีต่างๆเกิดขึ้นรายวันอันนี้ก็เป็นเรื่องของฝ่ายตำรวจซึ่งถือว่าเป็นการปฏิบัติตามกฎหมายปกตินะครับอันนี้ก็อยากให้แยกกันนะครับเพื่อจะได้ชัดเจนในเรื่องของแนวทางด้านความมั่นคงนะครับครับ
พอเป็นประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมก็ต้องเกี่ยวข้องกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ใช่ครับยกตัวอย่างเช่นนะเพื่อได้เห็นภาพอีกนิดหนึ่งนะครับกรณีแม่น้ำกกทางพี่น้องประชาชนก็ได้ยินข่าวสารที่มันมีการทำแร่ในเขตประเทศเมียนมาแล้วก็มีปล่อยสารพิษลงแม่น้ำกกแล้วไหลมาที่จังหวัดเชียงรายของเราเนี่ยอันนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องความมั่นคงเนื่องจากว่ามีผลกระทบในวงกว้างต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ2เกี่ยวข้องกับประเทศเมียนมาเกี่ยวข้องกับประเทศจีนหรือตรงบริเวณชายแดนความมั่นคงด้านชายแดนด้วยที่มี แต่งต้นทางมาจากประเทศเพื่อนบ้านการขับเคลื่อนก็ต้องแก้ปัญหาร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านนั่นหมายถึงว่ามันมีความเชื่อมโยงกับซับซ้อนไม่ใช่เฉพาะกับหน่วยงานประเทศไทยเท่านั้นนะฮะไม่ใช่เฉพาะกระทรวงทรัพย์หน่วยเดียวด้วยจะโยงถึงหน่วยงานของทางเมียนมาของจีนด้วยที่เราต้องไปปฏิสัมพันธ์รวมทั้งในเชิงของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยความร่วมมือด้วยอันนี้ก็เป็นความมั่นคงเช่นเดียวกันนะถึงแม้จะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับครับ
ค่ะ ก็ทำให้เราได้เข้าใจและเข้าถึงบทบาทของสภาความมั่นคงแห่งชาติมากขึ้นนะคะ จากสิ่งที่ท่านเลขาท่านฉัตรชัยบางชวดได้ให้ข้อมูลมาในชั่วโมงของ Glocal Digiradio แต่สิ่งสำคัญมากกว่านั้นนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรายังคงอยู่กับท่านฉัตรชัยบางชวดนะคะ กับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ท่านจะมาพูดถึงภัยความมั่นคงรูปแบบใหม่ที่สำคัญมากๆในโลกยุคดิจิทัลนะคะ โลกที่ AI เข้ามาคืบคลานชีวิตของมนุษย์ วันนี้ที่เรานั่งคุยกันเนี่ยระหว่างผู้ดำเนินรายการนะคะ ดิฉันกับท่านเลขา อาจจะมีวันหนึ่งที่อยู่ๆมีหน้าท่านเลขากับดิฉันเนี่ยไปอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ต ได้ยังไงก็ยังไม่ทราบเลย อันนี้เป็นเรื่องของความมั่นคงแห่งชาติ สัปดาห์นี้นะคะ เรายังคงอยู่กับรายการ Glocal Digiradio ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ยังคงเชิญท่านอยู่กับรายการของเราต่อในสัปดาห์หน้า วันนี้ลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ